ที่วัดอ่า นั่นนี่เทระ
ここ、妙妙音寺。
มิโอยิเทระเดส
妙音寺。
อืมนะคะ เรามาไหว้พระพุทธรูปนะคะที่ว่าไปทั้งหมดแปดสิบแปดเกาะนะคะ เราจะถ่ายภาพให้ดูตั้งแต่เริ่มเกาะที่หนึ่งนะคะที่ไปมานะคะ เป็นภาพนี้นะคะเกาะที่หนึ่ง ที่สองเราจะค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะทั้งหมดแปดสิบแปดรูปนะคะแปดสิบแปดสถานที่นะคะที่ไปที่เกาะนะคะ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดนะคะ เวียนให้ดู เดี๋ยวหัวหมุนนะคะ ก็เราไม่ต้องไปถึงแปดสิบแปดเกาะเราก็สามารถที่จะมาทำบุญที่นี่ หนึ่งพัน เยน แล้วเราก็อธิษฐานจิตเอาว่าเราไปเพราะว่าตรงนี้นะคะที่มี ภาษาไทยเราก็ไม่ทราบนะคะภาษาญี่ปุ่นคือจาปุตองแล้วก็จะมีดินทรายอยู่ที่นี่นะคะที่ท่านไปมานะคะ แปดสิบแปดเกาะหรือว่าแปดสิบแปดแห่งนะคะที่ท่านไป เดินไปมานะคะเราก็ได้ทำบุญกันที่นี่นะคะ ก็ทั้งหมด ถ้าถ่ายให้ดูทีละภาพนี่คงนานนะคะ ขอเป็นอ่าไม่เรียงดีกว่านะคะ เพราะว่า นะนะคะก็ค่อยๆดู นะแต่ละช่องแต่ละช่องนะคะเราได้หยอดกันเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คือหยอดใส่กล่องนี้ทั้งหมดแปดสิบแปด ทั้งหมดเก้าสิบแผ่นนะคะเราหยอดไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราก็มากันสมใจนะคะหยุดงานมานะคะมาวัดเดี๋ยวเราต้องไปดูดอกลิลลี่นะคะ ดอกลิลลี่นี่ก็คือ สถานที่ที่ท่านประดิษฐานอยู่นะคะเราขอถ่ายทำวิดีโอพิเศษนะคะ ปกติถ่ายทำไม่ได้นะคะเราขอเข้าแล้วนะคะ ถ้าใครชมก็อย่าติเตียนนะคะแต่ภาษาไทยเราก็ได้บ้างนะคะ ก็นี่หมุนต้องหมุนให้ถูกนะคะตามลำดับเลขเลยนะคะ เลย เราจะหมุนให้ดูสี่สิบอ่าแปดสิบแปดเลยนะคะ เราขอถ่ายทำสดออกมานะคะ ก็มีความปิติยินดีนะคะถึงเราจะอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเราก็ทำบุญกับ วัดของญี่ปุ่นนะคะเราไม่เคยมานะคะมาครั้งแรก ที่นี่เขาเรียกว่าที่มิซากินะคะจริงๆพูดไม่ได้เลยนะคะแต่เราขอไว้แล้วก็โอเคนะคะ นะเดินดูไปเรื่อยๆเลยนะคะดูว่า อ่า จะขึ้นเสียงมากไม่ได้นะคะ นี่นะคะ เดิน ไหนๆตั้งใจถ่ายให้ดูแล้วก็จะตั้งใจถ่ายเก็บให้หมดทุกภาพเลยนะคะ ก็บางภาพก็ซ้ำกันก็มีนะคะ เป็นเทพแห่งไฟเป็น เราคงบรรยายทีเดียวไม่จบนะคะแล้วเราก็ จะกลับไป นะคะ นี่นะคะ เราก็มาถึงจุดที่ สี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมีตรงนี้ให้เรานะคะ สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบห้า เป็นเทพแห่งไฟนะคะ สัญลักษณ์เป็นมังกรเหมือนกันนะคะ เราคงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ เราถ่ายให้ดู ห้าสิบกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ไปเราไปขอไป ห้าสิบสอง ก่อนจะไปถึง ห้าสิบสอง ก็ดูบรรยากาศข้างในนะคะ เป็นลมเย็นหน่อยนะคะ นี่นะคะ เป็นวัดชื่อวัดนะคะ นะคะ เราจะถ่าย ห้าสิบสอง แล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปให้ครบเลยนะคะ แปดสิบแปด นะคะ ข้างในลมไม่มีนะคะ แต่ละคนเหมือนเข้าถ้ำกันค่ะ เราต้องอด เราต้องทนนะคะ ก็ หกสิบเอ็ด ก็จะมีตรงนี้อีกนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นบรรพบุรุษที่เอามาตั้งไว้กันนะคะ ก็เรา นะคะ มา หกสิบเอ็ด หกสิบสอง แล้วนะคะ หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า ก็จะมีป้ายเขียนนะคะ เราไม่อ่านให้ฟังแล้วนะคะ เดี๋ยวจะช้าคนคอยนะคะ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด แล้วก็จะมีปรางนี้นะคะ หกสิบแปด แล้วก็มีปราง คล้ายๆกันนะคะ นี่นะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ หกสิบเก้าแล้วนะคะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มา เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม นี่นะคะ ก็มีรูปตรงนี้ แสงแดดสะท้อนหน่อยนะคะ ก็มา แปดสิบสี่ นะคะ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แล้วก็มามีรูปนะคะ แล้วก็ แปดสิบเก้าก็มา แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ ตรงนี้เลยนะคะ นะคะ ถ่ายให้ดู อลังการนะคะ ชื่อวัดอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ประเพณีก็ไม่ต่างกันกับบ้านเรานะคะ เป็นที่นั่งของพระ ที่ประจำอยู่ที่นี่นะคะ เข้ามา หนึ่งพัน เยนก็เข้าได้นะคะ นี่ซังちょっと日本説明して。
これがいい、これがいい、これがいい。
ここ、ここ何？
これ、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 これがいいよ、これ。日本の、
はい、説明して。
あの、はちじゅうはち箇所お遍路で歩きます。このポスターはね、関東だね、関東。関東はちじゅうはち箇所霊場。そうそう。関東。みんな歩きます。歩くね。
ใช่ไหม
そう。このスタイル。
歩く。でも、ここお寺来たら、
うん。
同じのはちじゅうはち。
そう。ここ。
はい。
はちじゅうはち。
中がはちじゅうはち。
はい。
先回った。
そう。
取った。
これが
うん。
四国のはちじゅうはち。
はちじゅうはち箇所。
あ
砂踏み巡礼。
อ่ะ
あ。ああ、そういうことですね。
ต้องดูในนี้นะคะอ่าเดี๋ยวดิฉันจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ
四国に行ったのと同じ、
นี่นะคะ
同じってことですね。
นี่ ถ้ามาที่นี่ก็หมายถึงว่าได้ไปมา แปดสิบแปด เกาะที่ไปมานะคะ ตอนนี้เราก็ไปถึงแล้วนะคะ เพราะเรามาแค่จุดเดียวก็สามารถไปถึงได้ แต่ปกติแล้ว แปดสิบแปด แห่งที่ไปนี่ก็ใช้เวลา สอง เดือน สาม เดือนนะคะ โอนิซังนิฮงโงยนเด
もし、もし四国ではちじゅうはち箇所回ったら大変ね。多分にかげつとかかかる。でも、ここだったらさんじゅっぷんで終わります。
ไทเฮง はい。
せんえんで終わります。オーケー。
はい。ถ้าหากว่าจะมาที่นี่นะคะ ก็เหมือนกับเราไปมาแปดสิบแปดแห่งนะคะ
ここれ、これね、日本のスタイル。
ที่ตรงนี้
みんな歩きます。Everybody have to walking and で、eighty-eight, ten, ten.
Normally, uh, one month, two months. Everybody stop the job and uh,
ตรงนี้
すごい良かったです。
ตรงนี้คือเริ่มตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยนะคะ ที่ไปยืน เราจะเอาป้ายลงไปก็ตรงนี้ ก็อธิษฐานเอาเองนะคะตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดสิบแปด
僕、あの、お坊さんはバンコク。
แล้วจะมีแปดสิบเก้าก็จะเป็นรูปพระนะคะ
はい、はい。でも、あの、
เก้าสิบ ก็คือกล่องตรงนั้น
タイの
แล้วก็อธิษฐานนะคะ
王室の
เรามาที่นี่
お坊さんなんです。
ที่ในเบาะทุกเบาะนี้จะมีดินทรายทั้งหมดเลยนะคะ
すごい偉いお坊さんで、
ตรงนี้นะคะ
海外に赴任
เป็นดินทรายนี่นะคะ
されてて、
ที่ท่านไปเหยียบมาท่านก็จะเอามาทำนะคะ
で、休みで来てる。
ทำเป็นเบาะทั้งหมด แปดสิบแปด เบาะนะคะ ตรงนี้
去年は、
ที่นี่เรียกจาปูต้งนะคะ
去年ははちにんぐらい来て、
คือเมื่อกี้ที่เราอธิษฐานเราใส่ก็จะเป็นตะกร้าแบบนี้นะคะ
タイからアメリカに赴任する前に日本にいて、
ใส่แต่ละที่แต่ละที่นะคะ
で休んで、
เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ
去年
ถ้านักท่องเที่ยวไทยมาคงมาไม่ถึงนะคะ
東京のお寺を
พระที่เป็นรูปรูปบางรูปก็จะมีนะคะ
今年は
เราคงอ่านให้ไม่หมดนะคะ เพราะทั้งหมดตั้งแปดสิบแปด เราแค่บรรยายให้แค่เริ่มแรกตอนแรกแค่นั้นเองนะคะ ก็เข้ามาดูในนี้นะคะ
最近は、お二人は日本に住んではい。
ในใน
住んで
ข้างนอกก็อากาศเย็นนะคะ
少し日本語がわかる。
ที่นี่จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ ก็
好きなタイ語と英語ばっかり。
เป็นกระดิ่งแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ใครมาญี่ปุ่นก็ต้องเขย่านะคะ เขย่าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินนะคะ
タイのお坊さんは
ก็เมื่อกี้บรรยายเป็นภาษาญี่ปุ่นจากโอนิซังแล้วนะคะ
そういう
เราบรรยายภาษาไทย ตอนนี้เราก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
王室のお坊さんなので英語が喋れて、僕一番仲良くしてるお坊さんは。